ก็สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์นะคะ ผลงานของพวกเราก็ตอนนี้มีชื่อว่า Cooking Family ค่ะ Cooking Family เป็นเกมเกี่ยวกับการทำอาหารไทยนะคะ โดยที่ ตอนนี้เราเน้นทำในเป็นเวอร์ชันของแอปพลิเคชันที่เล่นบนแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนะคะ ในระบบ iOS แล้วก็ Android ค่ะ โดยเป้าหมายสูงสุดของ การพัฒนาผลงานของพวกเรานะคะ คือการที่บุคคลทั่วไปเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงเกมของเรา แล้วก็โหลดเกมของเราไปเล่นได้จริง ไม่ใช่แค่เฉพาะ เพื่อนๆ หรือว่าบุคคลที่เรารู้จักค่ะ แต่เราอยากให้มันสามารถเข้าถึงกลุ่มบุคคลทั่วไปได้ค่ะ โดย กลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ปี หรือก็คือจะอยู่ในอายุอยู่ในช่วงชั้นประมาณป สาม ถึงป ห้า ซึ่งวัยนี้ก็เป็นวัยที่ สามารถโหลดเกมเล่นได้เองได้ แล้วก็สามารถได้รับความสนุกสนานจากเกมเรา แล้วก็เข้าใจวิธีการเล่นเกมโดยง่ายขึ้นค่ะ ก็ แล้วก็เกมของเรานะคะ แบ่งด้วยกัน สาม ส่วนด้วยกัน คือ หนึ่ง คือ Main Course Main Course จะเป็นส่วนที่ให้ผู้เล่นเลือกเมนูอาหารต่างๆเองนะคะ แล้วก็ได้ฝึกฝนวิธีการเล่นได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารไทยค่ะ ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองจะเป็น Fun Stuff Fun Stuff คือให้ผู้เล่นนะคะ เลือก วัตถุดิบแล้วก็กรรมวิธีในการทำอาหาร แล้วก็ ให้ทำเมนูอาหารให้ได้ดังภาพตัวอย่างนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามจะเป็น วี เอส Mode วี เอส Mode จะเป็นโหมดที่ให้ผู้เล่นนะคะสองคนแข่งกันเล่นเกมนะคะ เพื่อให้ผู้เล่นได้รับความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นการเอาขั้นตอนใหญ่ๆในเกมค่ะที่ส่วนใหญ่จะมีแทบเกือบทุกเกมอะค่ะมาเป็นแค่แบบการหั่นการต้มแบบแยกครั้งอะค่ะแล้วก็เลือกว่าจะจำทำกี่จำนวนเท่าไหร่ค่ะคือแข่งกันแค่เรื่องของความเร็วแบบ
หันหน้าชนกันเล่น
ไม่ได้
เออคือเล่นบนจอเดียวกันเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ ที่ผ่านมานะคะหนูได้มีการนำตรงเวอร์ชัน พี ซี ค่ะไปลองทดลองกับเด็กก็ กับชั้นปปสามถึงปหกอะค่ะก็ผลตอบรับก็คือเด็กวิธีการเล่นเกมค่ะเหมาะกับเด็กแล้วก็จะแต่จะมีบางส่วนที่อาจจะยังไม่เหมาะ กับ
ตอนตอนตอนไปเล่นที่เป็น
น้องอะค่ะ
เป็นเด็กนี่คือเป็นเดสก์ท็อปปะ
เป็นเล่นใน พี ซี
แล้วแล้วเวลาเป็น วี เอส Mode นะเขา
อ๋อ
มีเมาส์ตัวเดียวมันก็เล่น
อ๋อวี
ได้เหรอ
เอส Mode คือใน พี ซี ไม่มี วี เอส Mode อันนี้อะค่ะ อันนั้นจะเป็นระบบ
โอเค
แลน นะคะ เพราะว่าอันนี้ที่หนูทำ
อ๋อ
วี เอส Mode เพราะว่าทำระบบแบบเล่นกันคนละเครื่องไม่ได้ค่ะเลยแก้เป็นตรงนี้แทน
ไม่ได้
ค่ะ แล้วก็
ผมว่าอันนี้น่าสนุก เล่นแหละ
ค่ะ แล้วก็มีแล้วก็พอหนูก็ได้พัฒนาลงเป็นเครื่องสามารถเล่นบนแท็บเล็ตได้ค่ะแล้วก็อัปโหลดขึ้น Play Store ไปแล้วค่ะส่วนปัญหาก็คือ อย่างที่บอกค่ะคือหนูทำใน พี ซี ค่ะมีระบบแลนได้แต่พออย่างเงี้ยค่ะหนูคือไม่สามารถทำให้เกมเล่นกันสองเครื่องแยกกันได้อะค่ะ
อืม
ที่ให้แข่งกัน แล้วก็เรื่องของ เรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะคือหนูไม่รู้วิธีการเก็บข้อมูลในพวกของแท็บเล็ตนะคะ
แล้วเก็บยังไงเก็บอะไร
เก็บข้อมูลคือ
เก็บ high score
ใช่ค่ะ
อ๋อเก็บสกอร์เก็บ
ใช่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็เมื่อพอทำเสร็จแล้วค่ะหนูก็ ถึงจะอัปโหลดขึ้น Play Store แล้วแต่หนูไม่รู้ว่าหนูควรโปรโมทเกมยังไงค่ะให้คนอื่นรู้จักเพราะว่าส่วนใหญ่เกมที่ทำไปค่ะคนที่โหลดก็จะเป็น
เพื่อนกัน
คนใช่เป็นเพื่อนกันคนในโรงเรียนที่แบบเห็นประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้คำแนะนำตรงนี้ค่ะ
คราวนี้อยากเห็นเกมแล้ว ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ก็ในส่วนของ main course ก็จะมี เมนูอาหารทั้งหมดเก้าเมนูอะค่ะ
ครับ
คือทั้งเป็นทั้งของคาวของหวานแล้วก็น้ำอะค่ะ
แล้วไงต่อ สนุกเราเอา มันน่าจะแยกเป็นหมวดหมวดหน่อยนะ
เป็นเครื่องดื่มเป็น
อ่ะก็จะมีเครื่องดื่มก่อนค่ะ
เออ อ่ะส้มตำ โชว์
อ๋อนี่คือหั่นมะละ
ก็จะมีวิธีให้ทำค่ะ
อ๋อต้องหั่นไอ้นี่ก่อน
ค่ะ
หั่นส้ม ไอ้
สับมะละกอก่อน
สับมะละกอ
สามารถ
พอยัง โอเค
อืมถั่ว
เอ้ยโอเคนะคล้ายๆคือเกมค่อนข้างจะเหมือนกับ
ก็จะมีวิธีทำบอกข้างล่าง
standard ที่เราเจอเจอกันนะ
อืม
อืม มีไทยอังกฤษด้วยโอเค
ก็ให้เลือกว่าเป็นอะไรอะค่ะ
อ๋อ E V
อย่างเงี้ยเหรอ
ตำ
ต้องตำส้มตำ
อ๋อตำส้มตำ
เออเด็กน่าชอบนะ
อย่างเงี้ยเหรอ เออมันเหมือนกับเกมที่เราเจออยู่เนี่ย เอาผิด
ผิด
อันนี้ก็ได้
อีก อ๋อ
อ๋อถ้าผิดก็จะขึ้นอย่างนี้ว่าผิด
ใส่ปลาร้าก่อน
ค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บอ้าว
อืม
ไม่มีเสียงอ่ะมันมีเสียงไหม
มี
นี่
เอาเปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวมาให้
อืม อืม
อ๋อเสียง
ขึ้นเลยค่ะ
ก็จะ
อ๋อมันไม่ได้พูดเหรอใส่มะเขือเทศด้วยค่ะอะไร
เอาเป็นเสียงเพลงเป็นเสียงเพลงเฉยๆค่ะ
อ๋อมีแต่เสียงเพลง
หรือว่า ใส่น้ำมะนาวอ่ะ เด็กอายุป ห้า
ปสามถึงปห้าค่ะ
ปหก ปสามถึงปห้า
เออ
เขาอ่านได้เป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
ก็น่าจะน่าจะ น่าจะสนุกนะ
ออกมาแบด
เล่นด่านจบ
ค่ะเรื่องนั้นก็อยากทำอยู่ค่ะแต่ว่าก็
ต่อโซเชียล
อยากทำแต่ก็มัน ยากอยู่ค่ะคือไม่รู้ว่าทำยังไง
ผ่านๆมานี่ก็ยากมาตั้งเยอะแล้วนะ
คืออันนี้มัน
ทำมาจนได้
นั่นน่ะสิ
อันนี้มันทำแบบในโปรแกรมเองอะค่ะไม่ค่อยเกี่ยวโซเชียลเลยมันเลยไม่ยากมาก
ไม่แต่ถ้าเกิดทำโซเชียลมันจะช่วยให้คนอยากเล่นเพิ่มขึ้นไงเพราะว่า
ใช่
มันแข่งกับเพื่อนได้ มันเห็นว่าเพื่อนได้คะแนนเท่าไหร่
ยิ่งทำยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งคิดกว้างยิ่งยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมไม่เคยทำก็ลองทำ
ค่ะเดี๋ยวจะลองไปศึกษาดูค่ะ
กลุ่มเป้าหมายนี่เป็นน้องอายุเท่าไหร่คะเด็กอายุ
เก้าถึงสิบเอ็ด ประมาณป สามถึงป ห้า
เรียนแล้วทำให้ทำอาหารได้เลยป่ะ ถ้าทำอาหารเราไปใช้ในชีวิตจริงได้เลยไหม
ก็เป็นขั้นตอนทำอาหารจริงๆอะค่ะ
ช่วยได้ไหมมันช่วยอย่างนั้นได้ไหม
ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ คือเป็นขั้นตอนนะคะ เป็นขั้นตอนจริง ๆ แต่ว่าพวก อ่าจำนวนวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่เท่าของจริงอะค่ะ
ในปัญหาก็คืออาจจะเป็นวัยที่เด็กอะค่ะอาจจะยังทำอาหาร คือผู้ปกครองอาจจะยังไม่ทำ
เด็กโตกว่านั้นก็ได้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเพิ่มเรื่องของอันนี้แล้วกี่แคลอรี่อะไรเงี้ยแบบเพิ่มให้ให้รู้ว่าเรื่องเดี๋ยวนี้การปรุงอาหารโดยที่แคลอรี่เป็นยังไงเนี่ยเราควรจะรู้อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เด็กโตขึ้นนิดนึงได้ประโยชน์ก็ทำอาหารได้สมมติว่า อยากไปคิดไปถึงว่าไอ้คนเล่นเกมเนี่ยแต่ว่าเป็นเล่นทำอาหารไทยได้เป็นเนี่ยฝรั่งทำอาหารไทยเป็นอะไรเงี้ย ต้องคิดถึงด้วยอาจจะได้ลูกค้าที่เพิ่มขึ้นแทรกไปด้วยในในส่วนของเล่นเกมก็ได้ ลักษณะนั้น
ใส่
อาจจะทำคลิกเข้าไปว่าเออนี่เป็นอาหารไทยแบบนี้นะ
อันนี้ก็เดี๋ยวกะว่าจะเพิ่มว่าเป็นเหมือนเป็นทิปนิดหน่อยค่ะ เป็นให้ความรู้นิดนึงอะค่ะ เกี่ยวกับเมนูอาหารอันนั้นค่ะ แต่อันนี้คือยังทำไม่เสร็จ
สมมติสมมติผมยกตัวอย่างเช่นอย่างต้มยำกุ้งจะมีมันจะมีอ่าเครื่องปรุงทุกอย่างเลยใช่ไหมว่าจะต้องใส่อะไรบ้าง แล้วมันบอกถึงขั้นว่า ต้มยำเนี่ยมะนาวต้องใส่สุดท้ายเนี่ยบอกด้วยนะ
ต้องร้อนด้วยใช่ไหม
เออแบบมะนาวนี่คือคือเออต้องยกมาก่อนแล้วค่อยใส่อ่าใช่ไหมเพราะอันนี้คือทิปและเทคนิคของของกับข้าวไทย ว่าอ่ามะนาวใส่ใส่ก่อนแล้ว
โอ้ยทำให้ที่บ้านกินให้แย่แล้วเลย
โอเคพอไม่อร่อย
ไม่มีใครกิน
ทำไมถึงไม่อร่อย
แล้วก็มีแคลอรี่มีอะไรต่างๆเข้าไปใส่ข้อมูลจิปาถะ
ลูกค้าจะอีกแบบหนึ่งนะความสนใจก็จะเปลี่ยน
มันจะโตขึ้น
ขั้นตอนเด่นๆในเกมอะค่ะที่ส่วนใหญ่จะมีเกือบทุกเกมอะค่ะเช่นแบบการหั่นนะคะคือแข่งว่าเราเลือกจำนวนว่าสมมติว่าเลือกสามสามชิ้นนะคะคือแข่งกันสามชิ้นใครหั่นเสร็จสามชิ้นก่อนนะคะจะเป็นแค่แข่งความเร็วเล่นๆนะคะ
แล้วมันมีอะไรบ้างครับมีหั่นแล้วมีอะไร
มีหั่นต้มแล้วก็คนนะคะแต่ว่าตรงคนยังยังมีบั๊กอยู่เลยค่ะเดี๋ยวจะไปแก้
คนนี่คือให้เขาเอามือเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำเรื่องการโปรโมทนะคะคือหนูไม่รู้ว่าควรโปรโมทเกมยังไงดีคะให้คนอื่นได้รู้จัก
คล้ายๆเหมือนกันทุกกลุ่มเลยคือ เราทำเก้าชนิดใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าการการทำอาหารหนึ่งชนิดเข้าไปในในเกมเราเนี่ยมันทำได้ง่ายหรือยากมากเวลาโปรโมทสมมติว่าเราทำไปสักพักนึงเนี่ยมันเก้าชนิดมันไม่พอใช่ไหมต้องเพิ่มชนิดเข้าไปเพิ่มชนิดเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ อืม
การการเราเราได้ดีไซน์โปรแกรมเราให้มันรองรับการเพิ่มชนิดเข้าไปได้ง่ายๆหรือเปล่าหรือว่าเราต้องมา
ก็ตอนนี้ก็
เขียนใหม่หมดเลย
ก็คือมันจะมีโค้ดบางส่วนนะคะที่เหมือนกันนะคะแล้วก็ไปประยุกต์ใช้แต่ว่าก็คือก็เหมือนภาพอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ต้องวาดพี่เขาจะต้องวาดขึ้นมาใหม่ให้หนูอะค่ะแล้วก็ โค้ดบางส่วนถ้าเหมือนกันก็ทำได้แต่บางอย่างถ้าเป็นวิธีขั้นตอนทำอาหารแบบใหม่อะค่ะ สมมติว่าเป็นการแบบ การนึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่ในเกมหนูยังไม่มีอะค่ะก็ต้องคิดโค้ดใหม่อีกรอบ
คือตั้งใจเผยแพร่นี่เป็นเขาเรียกโมเดลนี่คิดเงินไหมคะหรือว่าให้ใช้เล่นฟรี
ก็ตอนนี้ก็กำลังคือตอนนี้ค่ะไม่แน่ใจก็คือเรื่อง ว่าเราควรจะ ปล่อยฟรีก่อนแล้วก็ขายหรือว่าคือกังวลว่าถ้าเกิดว่าปล่อยฟรีก่อนแล้วขายนะคะก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นเล่นจบแล้วก็คืออาจจะแบบเหมือนไม่มีใครซื้อต่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าขายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกมยังไม่เป็นที่รู้จักอะค่ะก็คือผู้เล่นก็อาจจะยังไม่ยังไม่โหลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้ในการ
ค่ะในการการถาม feedback อันนั้นนะคะคือเป็นการแค่ถามปากเปล่าแล้วก็อัดวิดีโอไว้อะค่ะคือเนี่ยหนูจะทำเป็นแบบทดสอบเป็นกระดาษให้ทีละข้อรายรายละเอียดอะค่ะแล้วก็เขียนประเมิน ค่ะ
บางทีต้องพูดคุยกับเขาว่าเออตรงจังหวะนี้ช้าไปนี้เร็วไปเอ้ยตรงนี้น่าเบื่อคือมันเป็นจุดเล็กๆๆๆๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ